Audio Jungle.
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเข้าพบนายก เสนอแนะกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานำนักเรียนเข้าศึกษาได้ เมื่อเวลา 10 นาฬิกา วันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมคณะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้การต้อนรับนางพัชรินทร์บัวสนิทผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์และนายรักศกอภิวงศ์คำรองผู้อำนวยการศูนย์โดยนางพัชรินทร์มาร่วมแสดงความยินดีกับพลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์และได้กล่าวถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดนครสวรรค์เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนและประชาชนที่มีความสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์สามารถเข้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ โดยทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์จะเน้นในส่วนของนักเรียนทั้งในระบบและนอกระบบหรือนักศึกษาของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนและมุ่งส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์โดยที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์มีท้องฟ้าจำลองมีการส่งเสริมกิจกรรมการทำ Science Show กิจกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์โครงงานวิทยาศาสตร์หรือการจัดสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเพื่อพัฒนาให้นักเรียนและประชาชนที่สนใจมีความรู้ความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างกว้างขวางและทันสมัยทันเหตุการณ์โดยในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ที่รับผิดชอบนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ซึ่งทางโรงเรียนสามารถนำนักเรียนเข้าไปศึกษาหาความรู้หรือเชิญวิทยากรจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์มาให้ความรู้เป็นกรณีพิเศษแก่นักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ได้